องค์พระยาธรรมิกราชจะต้องเป็นดวงจิตที่มาจาก การพุทธาภิเษก ขององค์พระพุทธเจ้า องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าและองค์พระอรหันต์เจ้า ในยุคนั้นๆเพื่อเป็นการ รวบรวมพลังของการเผยแผ่ธรรม ลงมาในยุคกึ่งพุทธกาล รวมถึง จะมีการควบคุมดูแลจากองค์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ด้วย จิตดวงนั้นจะกำเนิดก่อเกิดขึ้นมา ตามพลังพุทธบารมีพลังแห่งความรู้ตื่น ของจิตทั้งหลายผู้หลุดพ้นแล้ว จิตดวงนั้นก็จะกำเนิดก่อเกิดขึ้น อาจเป็นรูปร่างรูปแบบหญิงหรือชายก็ได้ทั้งหมด แต่จะมีวิธีในการ จัดเตรียมและ เผยแผ่ธรรมที่แตกต่างกันไปของแต่ละพระองค์ บางพระองค์ก็ปล่อยลงมาเกิด หนึ่งภพชาติเพื่อเรียนรู้ศึกษา เรื่องราวของมนุษย์ทั้งหลาย แล้วจึงค่อยกลับมาต่อยอด การประกาศธรรมอีกครั้งหนึ่ง บางพระองค์ก็ ให้กำเนิดก่อเกิดขึ้นมา แล้วก็มีองค์ความรู้ครบถ้วน เหมือนดังว่าไม่ได้ถูกปิดสภาวธรรมอะไรไว้ในโลกทิพย์ บางพระองค์ก็มีการ สื่อธรรมลงมา เช่นดังที่ลูกได้สื่อนี้ คือการเชื่อมต่อกับกระแส ของผู้มีบุญบารมีมาก ที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้ว และองค์พระยาธรรมิกราชจึงเชื่อมต่อลงมา ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย การจัดเตรียมพระยาธรรมิกราช จึงมีการจัดเตรียมหลังจากองค์พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไปแล้ว 400 ถึง 600 ปี พระยาธรรมเอ่ย องค์พระยาธรรมิกราชนั้น จึงเป็นผู้กำเนิดก่อเกิด จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์เจ้าผู้หลุดพ้นแล้วทั้งหลาย รวบรวมพลังแห่งความรู้ตื่น มาเป็นพลังธรรม พลังของการก่อเกิดเป็นดวงจิตสมมตินี้ขึ้นมา ด้วยความรู้ตื่นรู้แจ้งเท่านั้น เพราะพระยาธรรมิกราช จะต้องประกอบกิจอย่างไร้ตัวตน พระยาธรรมิกราช จะดำเนินตามเส้นทาง ที่ถูกขีดเขียนเอาไว้ให้โดยพระพุทธเจ้า และองค์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก็จะทรงดูแล เพราะเป็นการเผยแผ่พระธรรม ในยุคสำคัญ คือกึ่งพุทธกาลของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆ